สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะมาอัปเดตบอสบอยซอแอนเมื่อคืนนี้บอสบอยซอแอนมีงานอยู่ลพบุรีลพบุรีพี่น้องเอ้ยแฟนคลับมาให้การต้อนรับหนาแน่นหนาแน่นแล้วก็เป็นงานคอนเสิร์ตใหญ่ นะครับชาวปวกชาวปวกลพบุรีที่ บอสบอยซอแอนนะครับหรือว่าอรดีแบนด์ได้รับโอกาสนะครับไปโชว์ไปสร้างความสุขให้พี่น้องชาวลพบุรีอีกหนึ่งคอนเสิร์ตใหญ่นะครับสุดยอดสุดยอดแต่ว่าอีกหนึ่งอย่างคลิปนี้สิมาเว้าถึงมาฮอดถึงหนึ่งก็คือการปล่อยเพลงใหม่ของซอแอนโอ้ยออกพรรษาน้ำตาหล่น ซึ่งเป็นการเขียนโดยบอสบอยนะครับบอสบอยเป็นคนเขียนเองได้เพลงนี้สุดยอดคักอีหลีบ่ธรรมดาสำหรับป้าปาบอยป้าปาบอยของน้องพลอยน้องเพชรแล้วก็ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ สำหรับเพลงนี้นะครับออกพรรษาน้ำตาหล่นนี่ไทยทำ เอ็ม วี เป็นที่เรียบร้อยเลยอยู่สวนนันทนาจังหวัดขอนแก่นพี่น้องแฟนคลับแอดมิน เชื่อว่าทุกคนคงสิหูแล้วนะครับกับมือนี้นี่เป็นมือ สันวันดี <laughs> นะครับเป็นมือเปิดให้ฟังพร้อมกันทั่วโลกทั่วโลกสำหรับผลงานเพลงนี้ ในช่วงเสาร์ตั้งแต่เสาร์มาและที่บ่พลาดนั่นก็คือน้องพลอยกับน้องเพชรนะครับน้องพลอยน้องเพชรนี่โอ้เพิ่นถ่ารอปะปาบอยกับผ้านะครับรอบเปิดตัว ผ้าเบิงผ้า ชมนะครับสำหรับอ่า เพลงนี้นะครับของ ซอแอน เอาเลยเอาบรรยากาศมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมฟังกันไปพี่น้องผู้ใดบ่ทันได้ฟัง เออผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งนี่ไปฝ่าวเบิ่งไปฝ่าวฟังเด้อนะครับซอยกันซอยกันเอาดันให้มันติดมาแรงคือเพลงแห่งงางแห่งแห้งแห่งงามของบอสบอยเออแล้วก็ให้ได้ฮอดล้านวิวเร็วๆสำหรับเพลงนี้ของซอแอนฟังละมวนได้พี่น้องเป็นตาฟ้อนหวานหวานฟ้อนอ่อนๆหน้าเวทีโจโจโจก็ได้การทำดนตรีจากอาจารย์สวัสดิ์สารคามนะครับเอาฝากพี่น้องแฟนคลับเด้ออย่าลืมไปติดตามไปเบิ่งไปชมไปฟังสำหรับ เพลงใหม่ของซอแอนแอนอรดีนะครับ